วันนี้จะพาไปชายหาดควังอันลีที่ปูซาน ชายหาดนี้มีความสวยงามเพราะเป็นหาดที่มีน้ำทะเล ท้องฟ้าสีฟ้า และมีสะพานควังอันสีขาวตัดผ่านลงตัวสุดๆ และอีกฝั่งของถนนเลียบชายหาดก็จะมีร้านค้าคาเฟ่มากมาย ร้านต่างๆ แต่งร้านกันสวยมากๆ อยู่ติดกับหาดแบบนี้เลย วิวดีสุดๆ และเราจะพาไปคาเฟ่ชื่อดังที่ให้นั่งชมวิวเห็นสะพานควังอันชัดๆ ปังๆ นั่นก็คือคาเฟ่บยอนเบสที่โฮเทลวันค่ะ เป็นลักษณะบุฟเฟ่ต์นะคะ จ่ายเงินด้านล่างคนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย วอน เลือกหยิบขนมเครื่องดื่มและขึ้นมาที่ชั้นสอง จริงๆ คาเฟ่นั่งได้ทั้งชั้นหนึ่งและสอง แต่เราเลือกชั้นสอง เพราะมีที่นั่งให้เลือกเยอะ มีทั้งเบาะนอนที่นั่งทำงาน และยังได้เห็นสะพานควังอันเต็มๆแบบนี้วิวปังมาก ฟินสุดๆเลย และตอนเย็นอย่าลืมมาดูวิวที่ชายหาดอีกรอบนะ จะเห็นแสงสีของไฟประดับสะพานแบบนี้สวยงามมากๆ และเป็นชายหาดที่ชื่นชอบที่สุดเลยค่ะ วันนี้ต้องไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย